โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ สายชลนะครับจะมาเข้าร่วมกิจกรรม ของทาง ประเทศอินโดนะครับ มี แอดมินเป็นเซลล่านะครับ เขาได้จัดกิจกรรม โหมดโซโล่ให้เล่นฮีโร่ ที่ชื่อว่าไฮโลนะ ทุกคนต้องใช้ไฮโลสู้กันนะครับ ผมว่าสนุกแน่เลย สู้แบบ fight กันแล้ว heal กันไปด้วย <laughs> เอากันลงยากบางทีมัน heal พลิกสถานการณ์ได้นะครับ ผมว่าน่าจะดุเดือดอยู่ แบบน่าท้าทายดีอะ โอเคครับ ยังไงก็ได้โอกาสมาร่วมกับกิจกรรมของทางอินโดนะ ก็ ขอเล่นแบบ เต็มที่สักหน่อยนะ เล่นแบบ safe zone เอาให้แบบ ท้ายวงอะ <laughs> จะถึงแล้วเปล่านะ ลองดันทุรังไปแล้วกันนะ มาครับ อ่า นี่ไง มาละ ดูครับ ไฮโลเพียบเลย <laughs> มาดูชุดแต่ละคนดีกว่า ใครสวย อืม มีสีดำ สี สีขาว ดำแดง ม่วง โอเค โอ้โห แต่ละคนชุดสีนะครับ ยังไงก็สู้ผมไม่ได้นะครับ <laughs> คิดเลยยัง <laughs> โอเคครับ อันดับแรกนะ ผมว่า น่าจะฟาร์มตามแคมมอนก่อนนะ ผมจะยังไม่สู้นะครับ เดี๋ยวไปไม่ถึงท้ายวงนะ เดี๋ยว ทำคลิปไม่ยาวนะ ตายต้นเกมอะ อันนี้ ลงแถวนี้ครับ ผมจะลงไปเอาม้าแล้วก็วิ่งฟาร์มเลยนะครับ จะไม่ลงฟาร์มเมืองนี้นะ จะมาเอาม้านะฮะ ดูว่าเรามีคนว่า ไม่มีนะ ตรงนี้มีม้านะครับ มีตัวหนึ่ง ผมว่าจะเอาม้าตรงนี้แหละ <coughs> เสียงพัดลมหน่อยนะครับ ร้อนมากเลย ต้องเปิดพัดลม ม้าไปไหนอะ <laughs> โอ้โห ม้าไม่เกิดนะครับ บางทีก็พลาดอย่างนี้เลยอะ ไม่น่าเลย ผมไม่กล้าเข้าไปในตัวบ้านนะ เดี๋ยวผมไปเอาม้าตรงคอก ตรงริมชายหาดเลยแล้วกันนะ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว <laughs> วิ่งยาวเลย แล่ก็ไม่ได้ มีการน็อกเอาท์นะครับ แสดงว่ามีคนโดดต้นเรือเลยนะ เหมือนกับที่ผมโดดไปเมื่อกี้ แสดงว่าเขาอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นะครับ เอามาแล้วก็ ไปฟาร์มตามแคมมอนนะครับ ไปเก็บ แผ่นเพลงนะครับ เพิ่มโอกาสที่เราจะชนะหรือว่าได้เปรียบนะ เอาแรกก่อนนะ เอา ไป แรกแล้วก็ไป ได้ เอช พี ยี่สิบห้า โอ้ เอช พี ก็ได้ เอช พี มา ห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ได้โล่ความอึดมาสามนะครับ สามหน่วย แบบไม่ได้พลังโจมตีเลยอะ <laughs> แล้วของอธิษฐานแบบระเบิด อี เอ็ม พี ยังไม่เจอเลยนะครับ ผมต้องไล่เปิดกล่องให้ได้อะ เอาให้ได้ อี เอ็ม พี ไม่มาสักทีเลยอะ ผมว่าฮิวไม่ไหวอะ ฮิวสู้ตัวต่อตัวมัน ฮิวผมน่าจะเบากว่า ถ้าผมไม่ได้อธิษฐาน ยังไม่กล้าสู้กับใครนะครับ <laughs> ไปแบบท้ายวงเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยากได้ไข่มากเลยครับ <laughs> โอ้ มีคน เอ้า แต่เลเวลยังศูนย์อยู่เลยนะ ผมว่าเอาไข่ดีกว่า ชิงของม่วงแล้วก็สู้เลยเนาะ โอ้โห เขาวิ่งมาเรื่อยๆแล้ว อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง <laughs> เราสะกดรอยไปละ อุ้ย เสื้อม่วง โอ้ย แบบนี้ยืนนานหน่อย มาแล้วครับ มาแล้ว ปล่อย skill มาแล้ว ตัวโน้ต ไม่ warp นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมจะไม่เปิดจังหวะแบบฮิวนะ เสียดายฮิวมาก เนี่ย พอเวลาเราเปิด อธิบายยาก เนี่ยเขาอธิษฐานแล้วเนี่ย ตัวโน้ตสองตัว เนี่ยถ้ายืนแข่งเงี้ย เนี่ย ไม่ไหวอะ อุ๊ย ฮิวไม่ได้ <laughs> ไม่ถึง อุ๊ย ธนูมา โอ้ย น่าจะทันนะครับ ทันอยู่ นี่ นี่ อัดเลย โอเค จังหวะเมื่อกี้เขาพุ่งเข้ามาด้วยเลือดครึ่งหลอดนะครับ <laughs> ตายครับ ไปวงดีกว่า วงมาแล้ว แล้ว อี เอ็ม พี ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้อธิษฐานนะ ผมว่าสู้ไม่ไหวแน่ ดูดิ พยายามฟาร์มแล้วนะ โอ้ย วงมาแล้ว ข้าวโพดก็เยอะเหลือเกิน อยากให้เป็นสายล่าใช่ไหม <laughs> มันล่าไม่ได้ มันไม่มี อี เอ็ม พี อธิษฐานนะ อ่า ยากแล้วทีนี้ อุตส่าห์ได้ของม่วงสองชิ้นนะ <laughs> ไปครับ วงเข้าวง ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไป <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปล่าครับ น่าจะเพิ่งสู้กันเสร็จนะ โอ้โห ห่วงเก็บของเลย <laughs> โอเค สู้กับคนโน้ตตัวเดียวหน่อย น่าจะได้เปรียบนะครับผม ใส่เลยละกัน โอเค วับวับ วอล์ก <laughs> ไม่ใช่วับ วอล์ก อี เอ็ม พี จ๋ามีไหม อือหือ ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ วง วงเล็กมากเลยอะ เหลือเจ็ดคน อี พี อ่ะ อ๋อ น่าจะหมดหวังนะครับ เดี๋ยว ต้องยังไงดีอะ อาศัยให้เขาสู้กันก่อนละมั้ง น่าจะเล่นอย่างนั้นแหละ สู้กับใครไม่น่าไหวนะ ฮิวน้อยเกินครับ มี ตัวโน้ตตัวเดียวอะ ไม่ได้ ไม่ได้แน่เลย <coughs> เอ้ย กังวลมากเลย หา เอ็ม พี ไม่เจอเนี่ย มา ดูสักหน่อย ฮึบ จะออกไปอธิษฐานเลยถ้าได้อะ โอ้ ไม่ได้อะ <laughs> ยอมแล้ว ยอมแพ้ หาไม่เจอ ของฟูอยู่นะ มีแผ่นเพลง อัดบัฟไว้ก็สามแผ่นน่ะ เกงม่วง กางเกงม่วง แล้วก็เสื้อม่วง กำลังสวยเลยอะ <laughs> การ์ดอมตะก็ยังอยู่ เฮ้ย คนเว้ย เฮ้ย อยู่ในถังก็มี <laughs> ไม่สู้ครับ โห ตรงนี้ก็มี ถอยก่อน ถอยก่อน สู้กันไปก่อนเลย <laughs> ยังตามอีกนะ อุ้ยตามเลย ตามติดๆเลย อ่า น็อกกันแล้ว สู้กันเมื่อกี้ <coughs> ยังตามอยู่เหรอ อยู่ในบ้านนะ เหลือสี่คนนะครับ ผมดูแล้วไม่น่าพอนะ ไม่ยิงดีกว่า <laughs> ดีที่ยิงไม่โดน ถ้ายิงแล้วเราเปิดล่องหนตัวเองเลยนะเนี่ย เสียดายอยาก ไม่อยากใช้ล่องหนนะ ต้องใช้ เฮ้ย มาละ ไม่ใช้ไม่ได้อะ มันมีคนห้าวจะตีเราแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย ถังแดง วางระเบิด โอ้ ไม่ได้อะ วงมา โอ้ เสียเซลล์เลย จบละ จบ เหลือกี่คนอะ ยังเหลือสี่คนนะ เห็นตอนนี้สองคนแล้วยังหาอีกคนนึงนะ ล่องหนเปล่า อ๋อ นู่น ระเบิดก็มีลูกเดียว แล้วก็เดินมาเหยียบ เดินมาเหยียบทำไม <laughs> โอ้ กะว่าจะเอาแบบไว้ปิดฉากอะเนี่ย เดินไปเหยียบกันได้อะ <laughs> คือผมสู้ใครไม่ได้แน่เลยอะ อยากได้แบบฮิวสักสองตัวโน้ต ตึ้ม ปึ้ม ไม่วาร์ปเข้าไปอะ เฮ้ย เลือดจะหมดแล้ว โอ้โห ไม่ ยังไงอะ ไม่กระเด็นปะ <laughs> ดูดีโน้ตสองตัว อื้อหือ แบบ อิจฉา <laughs> อิจฉาโน้ตสองตัว ไม่กล้าเข้าอ่ะ เหลือสามคนสุดท้ายแล้ว เฮ้ย คนนั้นดีดออกไปไหม มาสิมา โอ้โห เขามีเกาะด้วยอะ โอ้โห ฮิว สุดยอด โอ้ มีอมตะเหมือนกัน อื้อหือ ที่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ แต่เขามีอมตะใช้เหมือนกันนะครับ <laughs> ใช้ที่หลังเราด้วยนะ เป็นอันว่าที่สองนะครับ <laughs> โอเคครับ คนไทยมาแค่คนเดียวนะ คว้าที่สองมาได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> โอ้ ลำบาก แต่ทุลังมาจนได้ <laughs>